เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ time stamp อยู่ใต้ description box นะคะ สำหรับ part คนโสด สถานการณ์ความรักของคุณ Wheel of Fortune The Fool High Priestess Elephant โอ้โห นี่มันไพ่สำรับใหญ่ ห้าใบเลยเหรอ ไพ่สำรับใหญ่ห้าใบเลยนะ Energy อยู่แรงมากเลยนะ ท่านตาม นี่ชิเลิศจึ้งมากเลยนะคะ พลังงานล้นเหลือมากเลยอะเป็นคนโสดที่มีมีอะไรในใจอะมีคนในใจ แต่เป็นคนในใจที่ที่พบกันหรือรู้สึกต่อกันเนี่ย หรือเจอกันหรืออะไรเงี้ย เป็นไปด้วยมาจากสิ่งที่เรียกว่าพรหมลิขิต เรียกว่าโชคชะตา เรียกว่ามาจากการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด่นมาก คุณอาจจะชอบใครสักคนหนึ่ง แล้วคุณอาจจะไปขอกับพระแม่ หรือหรือเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่คุณเคารพบูชาก็ตามนะคะ แล้วเหมือนสิ่งนั้นมันจะ shine bright และก็ diamond ให้คุณ ได้รู้สึกว่าเฮ้ย ตอบเร็วมาก หมายถึงพรที่คุณขอน่ะ ตอบไวมาก รู้สึกเหมือนจะมีอะไรดีๆ มีข่าวดี มีอะไรดีๆ มีสถานการณ์ดีๆเกิดขึ้น ระหว่างตัวคุณและคนในใจคนนั้น ที่คุณหมายปองอยู่นะคะ นี่คือสถานการณ์คนโสดที่มีคนหมายปองนะ จากหน้าไพ่ ถ้าคุณเป็นคนโสดที่ไม่ได้มีใครแบบหมายปองในใจ ไม่มีคนในใจ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับคุณนั่นเองนะคะ ต่อไป สถานการณ์คนความ เอาสถานการณ์ความรักคนคนนั้นนะ เป็นยังไงบ้าง หนึ่งเหรียญ <coughs> โอ้โห ใจฟู เอาตรงๆ สถานการณ์ความรักของเขาคนนี้ เหมือนเหมือนใจฟูอ่ะ คุณเองกับเขาอ่ะ เขาก็น่าจะอินหรือรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันกับคุณนะ แต่แค่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นคนคุย แล้วก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นแฟนกัน <coughs> ฉะนั้น ฉะนั้นแล้ว ก็เลยได้แค่เหมือนได้เจอกัน ได้ใช้เวลาด้วยกัน ได้พูดคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นใจที่ค่อนข้างฟูนะคะ ใจที่ค่อนข้างฟูสำหรับเขาเลย แล้วก็ลุ้นว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ จะมีโอกาสได้คุยกันอีกไหม หรือเข้ามาส่องคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความรู้สึกว่า เออ คุณไปที่นู่นที่นี่กับใครนะ อะไรอย่างเงี้ย มันมีความภาวะพะวงในใจของเขาเกิดขึ้นนะคะ โอเค อืม เป็นคนไม่ใกล้ไม่ไกล เป็นคนไม่ใกล้ไม่ไกล ใกล้ๆตัวคุณนั่นแหละที่คุณหมายปองอะ ค่อนข้างชัดเลย คือคุณรู้สึกว่าคุณบางอย่างอะ คุณก็ไม่กล้าที่จะ take action เพราะคุณกลัวว่าเขาจะไม่ชอบหรือรำคาญ เอาจริงๆเขาเองก็เหมือนกันอะ คุณกับเขามันมีความคล้ายกันมากเลยนะ มีความคล้ายกันมาก มากๆเลยทีเดียว แล้วก็เวลาที่พบกัน เวลาที่คุยกัน ตัวต่อตัวเนี่ย จริงๆแล้วคุณก็มีท่าทีที่เผลออะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ แต่เขาเองก็ยังดูไม่ค่อยออก เขาน่าจะเป็นคนซื่อๆมึนๆนิดนึงอะ อืม ส่วนเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ อืม สองเหรียญ หนึ่งเหรียญ The Fool The Sun The Moon เขาเดาไม่ออกเฉยเลยอะ ว่าคุณแบบชอบเขาหรือเปล่า ดูดิ หน้าไพ่ขึ้นอ่อยขนาดนั้นอะ ไหนละ เนี่ย หน้าไพ่ขึ้นมาอ่อยขนาดนั้นยังดูไม่ออกอีกเหรอ ถามจริงเถอะ ดูไม่ออกจริงเหรอ ถ้าไพ่ไม่สลับนะ เหมือนเขาจะดูไม่ออกนะคะ เขาได้แต่คิดว่าเขาอยากจะรู้จักคุณมากกว่านี้ เขาอยากจะคุยกับคุณ คุณคือความสดใสของเขา แต่เขาก็กลัวผิดหวังเหมือนกัน กลัวว่าจะผิดหวัง กลัวว่าจะเสียใจ คือต่างคนต่างแอบชอบกันน่ะ สรุปให้เลย ต่างคนต่างแอบชอบกันนะคะ ทั้งคุณทั้งเขา ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา ไหนไหม อืม คุณมองว่าเขาดูเป็นคนขรึมขรึม ขรึมขรึม นิ่งๆ นะคะ คุณก็ดูเขาไม่ออก เอาตายละ เฮ้อ คุณก็ดูเขาไม่ออก แต่อย่างที่บอกว่าสถานการณ์ที่คุณเคยไปขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็มีสถานการณ์บางอย่าง ที่มันต้องทำให้ใจใจของคุณอะฟูขึ้นนะคะ คุณกลัวว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้เหมือนกันนะ คือคุณแอบชอบเขาทั้งๆที่คุณก็ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเขาเลย แต่คุณรู้สึกว่าคุณก็ชอบเขา แต่คุณก็อยากจะรู้จักเขา คือมันเหมือนกันอะ คุณกับเขามันเป็น energy ที่เหมือนกันนั่นเองนะคะ อืม คุณคิดอะไรเขาก็คิดเหมือนกันแบบนั้น คุณลังเล คุณกังวล เขาก็ดูจะลังเลแล้วก็กังวลเหมือนกันกับคุณ บทสรุปและไพ่แนะนำ อืม โอเค ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เหมือนจับวาง เหมือนไม่ได้จับวาง แต่เหมือนโดนจัดไว้ อะไรอย่างเงี้ย จากสิ่งที่คุณไปขอนั่นแหละ เนี่ย คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณขอนะคะ คนโสด แล้วเป็นอะไรที่เกิดขึ้นเร็วมากจนคุณไม่ทันตั้งตัวเลย อืม ที่เหลือคืออยู่ที่คุณจะ balance เลยค่ะ คุณจะจัดการ จัดการสถานการณ์ความรักของคุณอย่างไรต่อไป มันอยู่ที่ฝีมือคุณหลังจากนี้แล้วนะคะ จัดการอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็สถานการณ์ให้ดีนะ Third party Ghost Regret ขยายหน่อย Third party Ghost Regret Third party เป็นรักซ้อนเหรอ จะว่ารักซ้อนไหม ไม่เชิงว่ารักซ้อนแต่เขานะคะ หรือคุณ แต่น่าจะเป็นเขานะ เขาน่าจะมีคนเข้ามาคุยคุยบ้าง หรือมีคนมาชอบเขาเหมือนกัน แต่มันไม่ได้เป็น third party ในลักษณะที่เขามีใครอยู่แล้วอะ อืม นะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าคุณนะคะ น่าจะมีประสบการณ์การโดน ghost มาก่อน คือน่าจะเคยคุยกับใคร หรือคบกับใคร แล้วคนคนนั้นอยู่ดีๆก็หายไปเลยนะคะ เงียบ no contact กับคุณนะคะ แล้วก็ทิ้งคุณไว้ข้างหลังแบบเต็มไปด้วยคำถาม มันทำให้คุณกลัว ฉะนั้นเวลาที่คุณจะชอบใครเนี่ย คุณเลยกล้าๆกลัวๆ คุณเลยไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ อืม ถึงแม้ว่าเฮ้ยสถานการณ์เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดวางไว้ให้กับคุณ คุณก็ยังรู้สึกว่าไม่แน่ใจ ว่าเฮ้ยนี่มันใช่ใช่ไหม มัน มันต้องยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณเสียศูนย์ในเรื่องของการ take action เหมือนกัน ฉะนั้นแล้วอาจจะต้องกลับมาแบบเหมือน The Fool ขึ้นหลายรอบมาก ก็คืออาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยปล่อยสบายนะ ชิลๆ จอยๆ ไปกับสถานการณ์ จอยๆ ไปตาม feeling ตามธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามแบบคิดเป็นระบบอะไรมากมายเนาะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะ Devil สองเหรียญ สองไม้เท้า เก้าดาบ เพจดาบ ขอขยาย Devil ก่อน ฝั่งคุณเหรอ อืม เหมือนคุณจะเจอกับโอกาสใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆเข้ามา น่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือคนคนนั้นหน้าเด็กมาก เด็กกว่าอายุมากๆนะคะ ค่อนข้างเด่น คนใหม่เข้ามาแอบทำให้คุณหวั่นไหว เพราะคนคุยปัจจุบันก็ยังอยู่ เหมือนคุณเองอะ ก็มองหาคนที่จะสามารถไปต่อข้างหน้ากับคุณได้แหละ คนปัจจุบันก็ ก็ดูจะมีความเป็นไปได้แต่ยังไม่ชัวร์ ยังไม่ชัวร์ แล้วคุณก็กลัวว่าจะตัดสินใจผิดพลาดประมาณว่าคุณก็ลังเลกับตัวเองเหมือนกันนะ ว่าคุณจะคุยดีหรือไม่คุยดี เป็นคนที่มาจากโลกออนไลน์นะคะ เป็นความรักทางไกลก็ได้ เป็นรักโลกออนไลน์ก็ได้ หรือว่าเป็นต่างชาติก็ได้ แต่ใดๆแล้วมาจากแบบออนไลน์อะเด่นเลยนะคะ ออนไลน์แน่นอน อืม เข้ามาไอ้ความลังเลของคุณน่ะ บางทีมันอาจจะทำให้คุณมีพิรุธอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะทำให้มีประเด็นกับคนคุยปัจจุบันได้ แต่เดี๋ยวเราขอมาขยายดูซิว่าสถานการณ์คนคุยปัจจุบันน่ะเป็นยังไงนะคะ สิบดาบ หกไม้เท้า ยังไงก็มีประเด็นกันนะ ระหว่างคุณกับเขา ระหว่างคุณกับเขามีประเด็นกัน ดูเหมือนเขาจะรู้ด้วย ดูเหมือนเขาจะรู้ด้วยว่าคุณมีคนใหม่เข้ามาคุย จับได้นะคะ คือมัน energy เหมือนเป็นแฟนกันเลยอะ แต่จริงๆแล้วคือเป็นคนคุยนะคะ จริงๆแล้วเป็นคนคุย อืม แล้วเขารู้สึกเหมือนเขาโดนหักหลังอะ เขาก็ดูเหมือนไม่อยากยอมอะ ยอมไม่ได้ อยากจะประชดประชัน คุณมีเหรอ คุณมีใครเข้ามาเหรอ คุณเล่นแอปนั้นแอปนี้เหรอ เล่นบ้าง เล่นบ้าง ทำบ้าง อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ท้ายที่สุดแล้วอะ ท้ายที่สุดแล้วนี่คือสิบวันนะ แล้วเขารู้สึกว่า คุณก็เพิกเฉยกับเขา เขาก็เพิกเฉยกับคุณ คุณอาจจะทักไปหาเขา เขาเลือกที่จะไม่ตอบ อะไรเงี้ย อืม คือมันก็สร้างความเสียใจแล้วก็บาดแผลอะ อืม แต่ยังไงแล้วอะ คือเขาก็ยังดูอินกับคุณนะ แต่แค่เขาไม่ชอบเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่มีการเหมือนไปนอกใจหรือคุยกับคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวเขาก็ ก็ประชดประชันไปอีก มันไม่ได้มีวิธีการที่จะทำให้ดีขึ้นเลย คือวิธีการหรือสถานการณ์ที่แก้ไขไม่ได้ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเลยนะคะ ประชดกันไปประชดกันมา อะไรอย่างเงี้ย อืม ดูปวดหัวพอสมควรนะ สำหรับธาตุน้ำความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อืม โอกาสที่จะสูญเสียหนึ่งคน มองว่าคนใหม่ที่เข้ามาน่ะ น่าจะไม่ได้ไปต่อนะ เข้ามาแป๊บๆแล้วคุณอาจจะต้องแบบ say goodbye ไปนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณอาจจะแคร์กับคนคุยปัจจุบันมากกว่า แต่จากหน้าไพ่อะ ไพ่บอกว่าสถานะคนคุยก็เหมือนกับคุณก็ยังโสดอยู่คุณสามารถที่จะเลือกได้ แต่ก็อยู่ที่ข้อตกลงของคนสองคนน่ะนะว่ายอมรับได้หรือเปล่าในในการที่แบบโอเค เรายังไม่ได้ commitment กันนี่ เธอไม่อยากให้ฉันไปคุยกับคนอื่น แต่เธอไม่ commitment กับฉัน อะไรอย่างเงี้ย มันคือ มันคือการตกลงกันระหว่างคนสองคนนะคะ ทีนี้ต่อไปเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ หนึ่งไม้เท้า Wheel of Fortune Temperance เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป ทำไมยิ่งรู้จักคุณยิ่งเปลี่ยนไป คุณยิ่งเหินห่างเหมือนจะเข้ามาใกล้แต่ก็ห่างๆ คุณเบื่อเขาหรือเปล่า คุณมีอะไร คุณมีพฤติกรรมที่ดูน่าสงสัย ดูมีความคลุมเครือ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขารู้สึกว่า คือเขาชอบคุณมากขึ้นนะ เขารู้สึกกับคุณมากขึ้น แต่ในความต้องการในเรื่องของการ คอมมิตเมนต์ น่ะ ก็ยังไม่มี ทุกอย่างยังล่องลอย เขาก็ยังไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนในความสัมพันธ์ เพราะเขาก็รู้สึกว่าในความสัมพันธ์และตัวคุณยังมีความคลุมเครือนั่นเอง เขาเลยหาที่ไปไม่ได้ว่า ว่าจะไปทางไหน ความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวคุณนะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะ Empress หน้าไพ่อะ หน้าไพ่รู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างจะเต็มที่กับเขานะ คุณแสดงออกชัดเจนนะคะ หลายๆอย่างในความสัมพันธ์ แต่เหมือนความชัดเจนของคุณ มันก็มีจุดหนึ่งที่ อย่างที่บอกว่าตัวคุณก็ไม่ได้อยากจะคุยกับคนอื่น แต่ด้วยความที่ มันอยากลองมั้ง หน้าไพ่นะ ไพ่สลับกันได้นะ เหมือนอยากจะลองดูว่าโอเค เหมือนคนนี้เข้ามา แล้วก็ดูน่าสนใจ แล้วก็อยากจะลองคุยดูเท่านั้นเอง อืม แต่ แต่แค่มันทำให้มีปัญหาในความสัมพันธ์กับเขา คุณไม่คิดว่ามันจะโป๊ะ คุณไม่คิดว่ามันจะมีปัญหารุนแรง เพราะว่าไม่ได้คบกัน แล้วเขาก็ยังไม่ได้คอมมิตกับคุณ คุณชอบเขามาก เขาคือหนึ่งในใจนะ ต่อให้คุณแบบว่าเปิดใจคุยกับคนอื่นๆก็ตาม อืม แต่คุณแค่คิดว่ามันไม่ ไม่คิดว่าจะโป๊ะอะ ไม่คิดว่ามันจะมีประเด็นแบบนี้นั่นเองนะคะ บทสรุปและไพ่แนะนำ สิบถ้วย จริงๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ เหมือน energy คนที่เป็นแบบ commitment เป็นแฟนกันเลยนะ แต่ติดตรงที่ความชัดเจนในเรื่องของการตัดสินใจ ในเรื่องของการ commitment เท่านั้นเอง เนี่ย ตัวเขาก็ยังไม่ชัวร์กับเรา ส่วนตัวเราก็แค่อยากจะลอง test ลองเปิดดูอะไรอย่างเงี้ย แต่แค่มันแค่โป๊ะแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวเท่านั้นเอง มองว่าทั้งสองคนยังไงก็กลับมาเคลียร์ใจกันนะ เพราะทั้งสองคนมีข้างในอะ จิตวิญญาณข้างในความรู้สึกข้างในทั้งสองคนมันเรียกร้องหากัน คือต่างคนต่างรู้สึกต่อกันนั่นเอง อืม แต่คนที่ต้องไปคือคนใหม่ คนใหม่ที่เข้ามามาแป๊บเดียวแล้วก็ไปนะคะ Fire Sign ดีกว่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู <coughs> Self Love โอเค บางคนรู้สึกกับเขา หรือตัวเขาที่รู้สึกกับคุณ บางอย่างอะ ไอความรู้สึกที่มีต่อกันอะ มันก็ต้องมี self respect ด้วยนะ เราต้องเคารพตัวเองด้วย เราต้องเคารพตัวเอง เขาเรียกว่า คือจะต้องมี boundaries อะ ว่าอันไหนทำได้ อันไหนทำไม่ได้ในความสัมพันธ์ อันนี้พูดรวมๆ ไม่ว่าไพ่จะสลับไม่สลับนะคะ เราต้องมี boundaries ว่าเรารับได้อันไหน เรารับไม่ได้อันไหนแบบไหนรูปแบบใดนะคะ และเราก็ไม่ให้คนเข้ามาทำลาย boundaries ของเราเหมือนกัน และเราก็ไม่ไปทำลาย boundaries ของใครนะคะ มันคือเสมอกันประมาณนี้ หน้าไพ่เหมือนกับว่าตัวเขาอะนะ ถ้าไพ่ไม่สลับนะ ตัวเขาไม่ยอมรับความจริงว่าเฮ้ย สถานการณ์ตอนนี้ความสัมพันธ์ตอนนี้มันคืออะไร เหมือนเขาไม่ยอม ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมที่จะถูก แบบว่าเหมือนเขารู้สึกเหมือนถูกนอกใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ในความเป็นจริงเขาเองก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนหรือ คอมมิตเมนต์ กับคุณ เขาก็ลืมมองตรงนี้ เขาลืมมองความจริงตรงนี้ เขาเลือกที่จะไปมองในสิ่งที่ ที่เขาไม่โอเคอย่างเดียวอะ มันก็ไม่แฟร์กับคุณสักเท่าไหร่ อันนี้พูดตามแบบความเป็นกลางๆนะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายค่ะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก สถานการณ์ ฝั่งคุณ คิงไม้ The World The Sun เหมือนข้าวใหม่ปลามันเลยอะเหมือนความรักรักดีข้าวใหม่ปลามันนะคะ คบกันเดทกันเป็นแฟนกันมีความสุขนะคะ มีการวางแผนวางแผนที่จะไปเที่ยวหรือเดินทางด้วยกัน มีโอกาส ที่จะมีเกณฑ์การเดินทาง หรือถ้าเป็นความรักทางไกลนะคะ เป็น long distance เป็นคนรัก มีโอกาส plan ที่จะมาเจอกัน หรือไปเที่ยวด้วยกัน หรือมาเจอกันเป็นครั้งแรก หรือครั้งที่สอง หรืออะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ การรอคอย การรอคอยทุกอย่างให้เป็นไปตามเป้า <coughs> ซึ่งคุณไม่ต้องทำอะไรมาก หน้าไพ่คือคุณค่อนข้าง enjoy แล้วก็มีความสุขกับความสัมพันธ์เลยดูสิ คุณรู้สึกว่าคุณ enjoy คุณ happy กับเขามากเลย หน้าไพ่มันเหมือนแบบ มันเหมือนการได้ไปเที่ยวด้วยกันในสถานที่ที่เป็นหน้าหนาวอะ หิมงหิมะอะไรอย่างเงี้ย เด่นมากนะคะ โอเค บอกก่อนนะ ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นชาวธาตุน้ำ คนมีคู่จะไปเที่ยวที่หิมะ หนึ่งพัน คนดูคงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง บางคนแบบคอมเมนต์ว่า เอ้ย ฉันไม่ได้ไปเที่ยวหรอก หิมะนู่นนั่นนี่ ก็แน่นอนอะ มันไม่ใช่ดวงของคนคนหนึ่งอะเนาะ มันไม่ใช่ดวงของนายก นางขอ ยายคอควายอะไรเงี้ย มันคือดวงแบบเป็น general นะคะ ดวงรวมๆ ดูว่าเป็นแนวทาง ดูเป็นความเพลิดเพลินไปเนาะ ฝั่งเขานะคะ เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ความรักสิบเหรียญ แปดดาบ ห้าเหรียญ โอเค เฮอร์บิขยายหน่อย เหมือนเขาจะมีปัญหาในเรื่องของความ ในเรื่องของการเงินเล็กน้อยนะคะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยขับเคลื่อนด้วยการเงิน แน่นอนว่าเขารู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นคน take care เขารู้สึกว่าเขาจะต้อง take care ดูแล ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ การเงินการลงแรงอะไรต่างๆ เขากลัวว่าเขาจะดูแลคุณได้ไม่ดีพอ เขาติด perfectionist เขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำทุกอย่างให้ออกมาดีนะคะ จัดการความสัมพันธ์ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาอยากทำให้มันออกมาดีในทุกๆจุดนะคะ ธาตุลมค่อนข้างเด่นกุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เขาพยายามเต็มที่กับคุณ พยายามไม่ให้มีตรงไหนเป็นข้อผิดพลาดอะไรเลยนะคะ แล้วก็เก็บทุกปัญหาเอาไว้กับตัวเอง หรือมีปัญหาอะไรมาเขา เขาเจอปัญหามานะช่วงเนี้ย แต่เขาไม่กล้าเล่า เขาไม่กล้าบอก เขาไม่กล้าพูด เขากลัวว่าจะเป็นการ เอ่อ ไปรบกวนคุณหรือไปโยนปัญหาให้กับคุณอะไรเงี้ย เขาแคร์คุณมากเลยนะ จากสถานการณ์หน้าไพ่ ต่อไปนะคะ คือความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย โอเค มันมีแรงกดดันมาจากคนรอบข้าง ว่าจะแบบ เออ เมื่อไหร่จะมีลูก อาจจะแต่งงานได้ยัง คบกันมานานแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของคนรอบข้างเพื่อนหรือแม้แต่ครอบครัว มันมีแรงกดดันอยู่ ที่ไม่ว่าคุณหรือเขาที่กำลังรู้สึก แล้วก็ค่อนข้างกังวลว่าเฮ้ยจะทำให้คนเหล่านั้นน่ะไม่พึงพอใจ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย เดี๋ยวพ่อแม่เขาอาจจะไม่ชอบคุณหรือเปล่า คุณก็ค่อนข้างเกรงนิดนึง หรือตัวเขาอาจจะกลัวว่าคนรอบข้างคุณอาจจะไม่ชอบเขาไหม อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนพยายามจะ pleaser คนรอบตัวของกันและกัน อืม นะคะ หรือบางคนอย่าง อย่างที่บอกว่ามีการมาเที่ยวมาเจอมาพบกันอาจจะมีการได้ไปเจอครอบครัว หรือคนในครอบครัวร่วมด้วยนะคะ โอเค เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ อืม สิบไม้เท้า จริงๆแล้วหลายๆอย่างอะมีความอึดอัด แล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องแบกภาระหลายอย่างมาก แต่เขาก็ไม่อยากที่จะเอาภาระเหล่านั้นไปให้กับคุณนะนะ แล้วเขารู้สึกว่าจริงๆอะเขาเป็นคนขี้หึงนะ แล้วเขาก็สอดส่อง สืบส่อง สืบเช็คนะคะ เกี่ยวกับคุณนะ ไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจ แต่เขารู้สึกว่ามันคือความสบายใจของเขา อืม เขาก็กลัว เขาก็กลัวเหมือนกัน เพราะเขาเป็นดูเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แต่ก็เป็น perfectionist อืม เป็นคนไม่ ไม่มั่นใจในตัวเอง แต่เป็น perfectionist ก็คือเขาก็อินกับคุณ เขาพยายามทำเต็มที่ แต่เขาก็กลัวว่าอันไหนที่ทำดี อันไหนที่ทำไม่ถูกใจ ถ้าทำไม่ถูกใจคุณ คุณอาจจะแบบ เออ มีคนใหม่ คนอื่นที่ดีกว่าเข้ามา เขาจะเสียคุณไปหรือเปล่า อะไรเงี้ย เขาก็กลัวว่าคนอื่นจะ จะเข้ามาจีบคุณ มาชอบคุณ มายุ่งกับคุณ อะไรเงี้ย อืม นะคะ โอเค ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง Judgment คุณมองว่าเขาดูเป็นคนอ่อนโยนอะ จริงๆต่างคนต่างกลัวนะ ต่างคนต่างกลัวในเรื่องของบุคคลที่สาม หรือในบุคคลที่สามในที่นี้มันไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องชู้สาวนะคะ เพราะเมื่อกี้ก็บุคคลที่สามก็คือคนรอบข้างเนาะ ครอบครัวคนรอบข้างที่ ที่ทำให้รู้สึกว่าเออเป็นกังวลว่าแบบจะทำถูกใจพวกเขาไหมอะไรเงี้ย อืม คุณก็แคร์เขา เหมือนคุณก็รู้ว่าลึกๆแล้วมันมีปัญหาในเรื่องนี้อยู่ ว่าครอบครัวคุณอาจจะไม่ชอบเขา ไม่ค่อยโอเคกับเขา หรือครอบครัวเขาอาจจะไม่ค่อยโอเคกับคุณ มันมีการรู้เรื่องนี้กันภายในระหว่างคุณกับเขาก็มีความเป็นห่วงซึ่งกันและกัน แต่คุณก็ยังเชื่อนะว่าเขาอะดี เขาสามารถเอาชนะใจได้ เขาเอาชนะใจคุณได้ คุณเชื่อมั่นในตัวเขา คุณก็เชื่อมั่นว่าเขาจะเอาชนะใจคนรอบข้างคุณได้เช่นเดียวกัน อืม และคุณก็ไม่อยากทะเลาะกับเขาในเรื่องนี้นะคะ บางคนอาจจะเอ้ยทะเลาะกันเรื่องแบบเรื่องเรื่องแบบว่าครอบครัวเขาครอบครัวเราอะไรเงี้ย บางคนมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ ฟีลแม่ผัวลูกสะใภ้อะไรอย่างนั้นน่ะ อืม conflict นี้ไม่ได้เป็น conflict ที่มาจากคนสองคน แต่มันมาจากบุคคลที่สามที่เรียกว่าคนรอบข้างนะคะ คนรอบข้าง แต่เป็น conflict ที่ไม่เก็บออกมาพูด แต่เก็บไว้ในใจ แต่มันก็เป็นอะไรที่มันหนักอกหนักใจอะเนาะ มันก็ไม่สบายใจอะ มันก็หนักอกหนักใจ แต่ผ่านไปได้ไหม ก็ผ่านไปได้ เพราะว่าทั้งสองคนคุณก็เข้าใจเขา แล้วคุณก็พยายาม support เขานะ ถ้าเกิด หรือถ้าไพ่สลับคือเขาก็พยายาม support คุณ เขาก็พยายามที่จะเข้าใจคุณ เลยก้าวข้ามผ่านมันไปได้ อืม Communicating มันดีอยู่อย่างหนึ่ง ระหว่างคุณกับเขามีการพูดคุยกันเสมอ แต่อย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยดีก็คือเก็บปัญหาเอาไว้กับตัวเอง คือคนรักกันมันควรที่จะอาจจะพูดคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่ว่าเรา react ยังไงด้วยนะ เวลาที่เขามาเล่าปัญหาให้ฟังอะ เออ ถ้าเป็นอารมณ์โกรธ อารมณ์แบบควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ต้องแก้ไขก่อนนะคะ เพราะว่ามันก็สร้างความเสี่ยงต่อความสัมพันธ์ในบั้นปลายได้ ในอนาคตอันไกลว่าแบบ เอ่อ มีอะไรมีปัญหาโน่นนั่นนี่ มาปรึกษากัน แต่ก็แบบ เออ หยิบมาทะเลาะ หยิบมารำคาญกัน มันก็ไม่ ไม่ได้ healthy ในความสัมพันธ์แน่นอนเนาะ โอเค คลิปของชาวธาตุน้ำก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ